Only thing standing here my whole life, everything I've seen twice. Now it's time I realize it's spinning back around now. On this road I'm crawling. Save me 'cause I'm falling.
อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับ มาพบกับผม PlupPlayYer นะฮะ และนี่ก็คือเกม เอ่อ
Whoa.
Among the Sleep ครับอืม
What is this place?
อืม มาต่อเลยครับ part ที่แล้วนี่ เราไหลมาแล้ว ไหลจากสไลเดอร์ครับผม แต่ไม่ไหลลงน้ำครับ ไม่ใช่สวนสยาม เอาทิ้งไปทำไมวะ มันให้เราไปไหน อืม ไป คานี่ก็กู ไปเยอะ อ่ะ มา
A playhouse?
หล่นได้ไหมวะ
What's that doing here?
เฮียหล่นได้เฮียเฮียเฮียไม่น่าลองเลยกู แม่ เอาเราก็เริ่มใหม่สิครับไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่น่าทดสอบเลยกู หล่นได้นะครับ เอ้าความฝันนะครับ <laughs> หล่นได้ก็ไม่บอก ไอ้เวรเอ้ย อืม ช่างแม่งครับ เอ้าลุยครับ อืม นี่ทำไมบ้านมันดูเล็กๆวะ นี่เราเป็นทารกนะ มันเป็นอะไรที่หมายว่าพอดีเกินไปไหม
Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up.
ล็อกเว้ย เอ้า หมี หมีหาย พี่หมี เอาอยู่นี่ มานี่ ดื้อทำไม ไปไหนตายเหอะ เหี้ย เหมือนเมื่อกี้นี้ เราต้อง เราต้องปีนอันนี้หรือเปล่า ปีนปีน เอาไม่ใช่ให้ปีนครับ ให้หมีปีนครับ อืม เอาเดี๋ยวคัดคัดคัดทำไมมีมีรูป เมาส์โอ้โห
Whoa, look at this.
โอเค เรามาต่อเลยครับ พี่หมีเปิดประตูให้เรียบร้อย อือฮึ อืม อะไรวะ
Listen. There it is again.
อะไร อืม
It sounds like it's coming from behind this door.
อืมยัดเข้าไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เข้าไป เข้าไป
There must be a way to open it.
ไม่เข้า
It seems like these are connected somehow.
อะไรวะ อบสร้อยได้ไหมฮะ อบสร้อยไหมเลย อ่ะ กิกะว่าไอ้มี อืม อืม ไม่ไหว ไม่ไหว เสียงอะไรวะ
Maybe it requires some sort of key.
มีตู้เล่นเกมด้วยยอดมากครับ
Is there anything we can use?
แต่มันใหญ่ไปไหนไหม อืม เอาใส่ได้เว้ย หมุนหมุนหมุน เอา หรือว่านี่ปิดไม่มิด อืม ก็มิดแล้วไง อ๋อไม่มิดจริงด้วยครับ เอาหมุนดิเฮ้ย เออเออเออหมุนยากจังเออ อืม
Ah, look!
ทำไม มันมีแค่
What happened? Why didn't it open?
มันมีอันเดียวอ่ะ
Hmm. Let's find a way to open it.
ไม่มี แล้วหนึ่งสองสาม คงจะต้องไปหามาอีกสามครับ อะไรอะ What? อะไรอะ
What did you find?
มีจะทำอะไร
Hmm. It's rather small, but it looks like my paws might fit.
ปากมันไม่ขยับมันพูดได้ไงเนี่ย
Uh, aha!
เอ้า
It's a button.
ทำอะไรทำอะไรพี่หมี
That's it.
พี่หมีพี่หมี อันตรายนะเฮ้ย
It seems like the memory you share with her unlocked the door.
อืม กอดหน่อยพี่หมี
Maybe if we can find more memories like this, it might bring us to her.
อย่า ซน มาอยู่ อย่ามาอยู่บนบ่าเรานะ
It looks like we need three more.
เออผมลืมบอกไปครับ
I wonder where this will take us.
อืมหลังจากที่คอมพัง ซ่อมเสร็จแล้วอ่าผมก็ต้องมาเริ่มเล่น Among the Sleep ใหม่ใช่ไหม
And to be honest,
แล้วเริ่มใหม่ผมเห็นอะไรแปลกๆครับ
it scares me a bit. But don't worry,
นี่ผม มันกดชิปเพื่อ
I'll do my best to keep you safe.
วิ่งได้ผมถึงจะยืนได้ครับผม
Pick me up whenever you're ready to go.
เล่นตั้ง นานเพิ่งมารู้ อืม เร็วเฮ้ย อืมโหลดดีขึ้นหน้าเลย อืมมาละ ที่หมีก่อนหน่อย แต่ว่าลูกหมีนี่กดชิปไม่ได้ครับ ต้องเอาหมีเก็บ
Well, this doesn't look too bad. <laughs> I hope the memory is close by.
อะไรวะนะ ปีนปีนได้ไหม ปีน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  ปีนทางนู้นเตี้ยๆอืมปีนได้ไหม ปีนดิเหี้ย เออ กินยากกินเย็น เด็กดอก อืม อืมไปวิ่ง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  อืม อะไรอะ อืม เออรอกูก่อนรอกูก่อนเหี้ย โอ้ย อ๋อใครรีบครับ ถอดมาเรียบร้อย อืม วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่ง
Whoa, over there. It looks like another memory across that bridge.
ไปไม่ ได้ มุดตรงนี้ได้ไหม มุด เอ้าติดกำ เฮ้ย เอ๊ะ เออเดี๋ยวนะ เฮ้ย เอ้ย ขึ้นดิ อืม ไม่รอดแล้วน้อง โอเคคัดก่อนนะครับดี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 
It looks like another memory across that bridge.
โอเคครับมาต่อเลยฮะ อืม กูไม่น่ามุดตรงนั้นเลยกว่ากูจะออกมาได้นะโอ้สุดยอดมาก อืม ลงสไลด์เย่เฮ้ ตอนนี้ loading เลย เออดีดีดี
Is there a way up this tower?
อะไรอ่ะ กดแท็บอ๋อ ใส่ได้ไหมได้ ทำไมเอาไว้ถ่วงน้ำหนักเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอกกูเป็นเด็กทารก สามารถเดินได้ อืมเดินได้จริงนะเนี่ยเดินแล้วตกครับ ให้กูไปไหน อืมแล้วตรงนี้ แสงแห่งสวรรค์ครับขึ้นได้ไหมเนี่ย ประตู ข้างประตู อืม เยอะ ปิดดูดูดูอันตราย ช่างแม่งแล้ว เอา พี่กูจะไม่ปิดเสือกปิด เฮ้ยจะเอาเราไปไหน เชื่อว่า เดี๋ยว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  เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อืม เปิดออกแล้ว
We should be careful.
อ่า นะ ตรงนี้เข้าได้ไหม ไอ้เหี้ยอะไรวะเฮ้ย นี่มันน่ารักสดใสจริงปะเนี่ย อืม กูว่ากูตายอย่างเขียดอ่า หยิบได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เว้ย ถึงไหมวะ เออ เรียบร้อย เออ เออ เชี่ยเอ๊บเอ๊บยิบยิบหยิบไม่ทัน โอ้ยเปิดนานๆเอ๊บ เยี่ยม อืม นี่ไง เจอแล้วหนึ่งตัว เอาเอายกไปยกไป ตัวเดียวก็พอแล้วอ่ะ อุ้ย เฮีย เฮ้ อย่ามาลีลารีบวิ่งดีกว่า เร็วไอ้หนูคานไปกว่านี้ไม่ได้เหรอ เรากลัวแล้วนะ อืม เหลืออีกสอง เหลืออีกสอง อันนี้กูจะไปหาที่ไหนเนี่ย อืม ไม่รู้ เดินมั่วครับ เดินมั่ว อืม เป็นอะไรที่มันแบบว่า แปลกสัสสัส ปีน ปีน อ่ะ ปีนได้ครับ ไหนนะ เกิดมาเป็นเด็ก อะไรอะ เอ้า นี่ไง อีกหนึ่งตัวอยู่นี่ เอ้า จะเอากูหมุนไปไหนเหี้ย เฮ้ย โซคือกูจะหมุนไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนั้นคือทางที่เรามา มาตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้อะ เอ้า อืม ถ้างั้นคงต้องย้อนกลับแล้ว อืม เชื่ออะไรวะ เฮ้ย พี่หมี พี่หมี อืม วิ่งไปทางนู้นดู เสียงเชี่ยอะไรวะ เฮ้ย อย่านะ อย่านะ อย่าได้ไหม ได้ อืม เชี่ยอะไรวะ อุ้ย ไอ้เชี่ย พี่หมี พี่หมี
This place creeps me out.
มานี่พี่หมี เชี่ย เชี่ยไม่ได้ อืม เอ้านั่นไง อืม มาจะทำยังไงกันต่อดีครับท่านผู้ชม อืม ไอ้ โอ้เกะกะจริงๆเลย จะอะไรนักหนา เออเพิ่งรู้สึกว่าไม่โคตรใกล้ปากเลย นี่สรุปคือกูต้องไปทางไหนทางนั้นฮะ อืม ไอ้ที่มันน่ากลัวน่ากลัวเมื่อกี้นี่คงจะไม่อยู่แล้วนะ ไม่เอานะ อืม จะอะไรขนาดนั้นมาโถเอ้ย ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้อืมมาถึงแล้วโอเค ได้เลย เซฟเรียบร้อยมึงจะอะไรกับกูมา อืมเอาเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวอ๋อลืมคลิกซ้ายครับอืม เรียบร้อย ไป เอ้ยเดินขึ้นขึ้นขึ้น ทำไมมันไม่ขึ้นวะ เอา เอา เชี่ยติดอะไรวะเดี๋ยว คานแม่งเลย คานยิ่งแล้วใหญ่เชี่ยมันติดเลยเนี่ยเอ้ยไม่ขึ้นเอากูกูขึ้นเองดิเชี่ยอืม ไอ้เออแม่งเอ้ยเสียงรถก็มาปะโถ โคตรเวรกรรมเลยเอ๊บเอ๊บ เดี๋ยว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  อืม ทำไมมันไม่ขึ้นวะเอ้ยโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหล่นซะก่อน อืมไง จะหล่นอีกไหมไอ้สัส อืมปีนมา อืม โอเค ลงมาทางนี้ใช่ไหม คานดีกว่า ไอ้ไปดิ มันไม่มีอะไรหรอกกูกดซ้ายไว้ เดี๋ยวไม่ไม่งั้นมันจะหล่น ตกแล้วก็ยุ่งนะฮะอืม ปีน แล้วก็คานต่อ ถ้ากูหล่นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะ อืม ไม่รู้เว้ย เอาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง เสียงเหมือนหมาร้องเลยอะ โอ้ คนแถวบ้านก็สตาร์ทรถ อืมรถแรงเนาะ อืม อะไรไม่รู้ไป ไปต่อครับ อืม ขอให้จริงๆนะเสียงแถวบ้านแม่งหนวกหูนิดๆนะฮะ น้ำลายกูจะฟูปากอยู่แล้ว
<laughs>
นายจ้านายจ้า
All right then, one more time. But that's it.
อ๋ออย่างต่อไปคือไอ้นี่
Oh,
เอ้ยพ่อ
finally. We must be getting closer.
พ่อมากครับ อืม ไอเสียงหลอนๆนี่มันมาทำไมเนี่ยฮะ กากากา อืม ปีกา อืม เอาลงครับกาถ้าเป็นอย่างนี้ลงไปไง อืมคราวนี้ loading ไวนิดนึง
<sighs> We made it back.
อ่าไป ต่อเลย อืม มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
We have to find a way to safety. Find a way out of this mess.
อืม ประตูเปิดไว้ อ๋อ รู้สึกว่ามันจะต่อจากเขาก่อนครับ เราเปิดประตูทิ้งเอาไว้นะฮะ
Your mother.
เอา
She must be so worried about you. But don't be afraid.
เอาเอาไม่เข้า
You and me will work this all out together.
อ่ะมันไม่เข้าอ่ะ อืม พี่หมีทำไร
I know we will. Well, you know the ropes by now.
เฮ้ยมากล่องหน่อยเฮ้ย โถ่เอ้ย โอเค ได้แล้วครับ อืม หนูรีบๆเอาไปใส่ อืม มันทำไมมันปิดไม่แน่น เอ้ย แน่นไหม ยังไม่แน่นอีก อึ๊บ อืม มันไม่แน่น อืม เรียบร้อย อืม โอเค เออหมุน อือหือ อือหือ โอเค เปิด เปิดดิ อืม สถานที่ต่อไปจะเป็นยังไงนั้น
Yes, she sounds clearer now, don't you think?
เราไปดูกัน ทีหลัง อ่า
Whoa. Come on, we have no time to lose.
เกะกะน้องหมี
Watch your step.
มานี่ เกะกะจริง อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆบนไหล่เรา
<sighs> Whenever you're ready.
อืม เสียงหาอะไรวะ อืม ปีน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  อืม มันช่างนานเจียงนี้ อืม นานเหลือเกิน เอ้า เดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น โอเคใช่ไหมครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม <laughs>